ตอบแชทบ่อยแน่นาบอกคือแม่ก็อย่าสู่ยิงหลายเน็ตหมดหรือบ่สบายแบตเสื่อมหรือ Wi-Fi มีปัญหา หรืออ้ายบ่รอคือจังณเดชน์หรือปฏิเสธ
สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่องของต้นน้าพัทลุงวัยรุ่นสร้างตัวนะครับ พาพี่น้องนะครับมาดูรถเกี่ยวเจออีกแล้วคันนี้ รถเกี่ยวจากสงขลานี่เทรลเลอร์อยู่หลังผมครับ เทรลเลอร์คันนี้บอกว่าไปทำเทอร์โบมาใหม่ครับไม่ได้ท่อลั่นแล้วเดี๋ยวเราฟังเสียงครับผม รถเกี่ยวคันเดิมอีกแล้วครับ กับไทยเส็งยนต์การเกษตรครับสีน้ำเงินแก้วครับ รุ่นที่เร็วที่สุดในโลกครับ แหมดูสมรรถนะ รุ่นนี้เร็วครับตอนนั้นมีผมถ่ายแล้วมีคนบอกว่าเร็วมากแต่ผมว่าเร็วจริงด้วยนะครับนี่ ขนาดตอนเกี่ยวนี่ ใช้ได้เลย แหมเสียงเครื่องเพราะมากครับคันนี้เป็นเครื่อง Hino เจ โอ แปด ซี ครับผม อือหือ ข้าวก็จะเริ่มเต็มอุ้มอีกแล้ว เดี๋ยวไล่เดียวครับเดี๋ยวเราก็เสร็จเลยครับ มาแล้ว แหมดูครับเร็วมากครับรุ่นนี้ ใช้ได้เลยสุดยอดแล้วรุ่นนี้ นี่ มาแล้วครับ ใกล้เต็มอุ้มแล้วตอนนี้ แหมเร็วมากครับ ว้า เอาปีนไปแล้ว ไปเกลี่ยข้าวผม โอ้หลบฟางก่อน โอ้ มา มาแล้วครับ นี่ อืม มาแล้ว นี่ เนี่ยเร็วมากครับใช้ได้เลย ไทยเส็งยนต์การเกษตร เดี๋ยวอีกครึ่งเดียวจะเสร็จแล้ว มาแล้ว นี่ จะมีคนเกลี่ยข้าวด้วยนะนี่ เพื่อไม่ให้ข้าวหกครับผม อาจจะมืดหน่อยนะขออภัยว่าแดดด้วยครับ ข้าวฤดูนาปรังครับ เดี๋ยวก็จะเต็มแล้วครับ มาครับ อีกครึ่งหนึ่งครับผมแล้วก็เสร็จเลยแล้วก็เทข้าวนู่นรถเทข้าวมาแล้วครับสองคัน แหมใช้ได้เลยครับ เดี๋ยวตอนนี้เดี๋ยวเราอยู่เทรลเลอร์ครับร้อนแล้ว เดี๋ยวจะเสร็จแล้วอีกนิดเดียวนี่ครับตอนนี้ก็จะเสร็จแล้วอีกครึ่งเดียว เดี๋ยวผมจะปิดกระจกด้วยนะครับเพราะว่าเดี๋ยวฝุ่นเข้า อยู่ในรถก่อนนะ <laughs> เมื่อกี้มีพี่เขามาสตาร์ทรถครับ ให้ลมทำงานครับ นี่เสร็จแล้วโอเคกระจกครับผม เดี๋ยวเสร็จแล้วเดี๋ยวเทข้าวครับ เรียบร้อย โอเคครับผมเดี๋ยวเราจะขึ้นเทรลเลอร์ครับ ตอนนี้เราอยู่ในเทรลเลอร์ครับนี่ เป็นสมอเงินนะผม แหมใจดีครับให้นั่งเลยตอนนี้ร้อนแล้วโทรศัพท์ผมรู้สึกจะร้อนแล้ว นี่ก็เป็นสมอเงินนะภายในก็กว้างนะครับ แหมดูภายในดิ คันนี้เป็นเทอร์โบแล้วนี่วัด boost อยู่นี่ครับ เกียร์เดิมนะครับ นี่เรียบร้อยครับผม เราจะเทข้าวใส่กระสอบครับผม นี่ผมไม่อยู่ข้างล่างครับตอนนี้ร้อนแล้วขอตากแอร์ดีกว่า เมื่อกี้คนขับสตาร์ทรถก็เลยขอคนขับเอ่อ มานั่งในรถดีกว่าครับ <laughs> ตากแอร์ก่อน เย็นนะ อ่าเย็นนะไม่ถือว่าแย่นะเย็นดีมากครับ นี่ก็จะเห็นมุมข้างหลังครับ ร้อนมาก นี่ครับ โทรศัพท์ผมร้อนแล้วเดี๋ยวผมต้องเป่านะก็เลยในรถเลย เดี๋ยวถ่ายในรถดีกว่าครับผม ตอนนี้ก็เอ่อ ยังไงนะกำลังใส่รถครับ ใส่กระสอบสาม แม่จะขับเองดีหรือเปล่าเนี่ย <laughs> ขับไม่เป็นเนี่ย <laughs> ถ้าขับเป็นเดี๋ยวจะขับให้นะครับถ้ามีมาคนเดียวเนี่ยก็จะช่วยเหลือเลยครับขับให้ครับวางเทรลเลอร์ แต่ว่าขับไม่เป็นนะเดี๋ยวต้องหัดก่อนช่วงนี้ <laughs> แต่ภายในสวยนะครับ นี่กระจกก็จะเป็นมือเอ่อแบบเปิดนะครับ ไม่เป็นกระจกไฟฟ้าแบบเปิดปิดเอา นี่ครับใส่ยาวเลยครับข้าวในเต็มอุ้มเลยครับ คันนี้เทอร์โบครับเดี๋ยวเรามาฟังเสียงครับผมแต่ที่สำคัญนะท่านผู้ชมครับถ้ารถบรรทุกคันไหนครับ ต้องรูดบัตรถ้าบางรุ่นจะมี เอ่อรูดบัตรประชาชนนะนี่ จะรูดตรงนี้ จะมีที่รูดบัตรประชาชนเมื่อกี้ต้องรูดแล้ว เพราะว่า จะได้รู้ตัวตนนะครับว่าเป็นเจ้าของรถไหมนะครับนี่ไม่รู้ว่าอธิบายถูกไหมถ้าอธิบายผิดก็ต้อง คอมเมนต์บอกด้วยนะครับ นี่มองเห็นนะมองมุมหลังได้ครับนี่นี่ผมอยู่ในรถนะ นี่ผมอยู่ในรถนะผม โอ้เดี๋ยวผม stop แป๊บนึงนะผม เดี๋ยวต้องกำลังเทข้าวตอนนี้ เดี๋ยวผมจะเป่าโทรศัพท์ก่อนนะครับร้อนมากตอนนี้กำลังเทข้าวอยู่ครับ โอ้โห แอร์เย็นมากครับ ใช้ได้ อ้าวเราก็เจอหกล้อทีมงานเสียต้อยครับคันนี้ ฮีโน่ ซูเปอร์ซีครับคันนี้ คันนี้ร้อยยี่สิบแรงม้า ตรงชินครับคันนี้หมายเลขสิบเอ็ดครับโอ้ไปเทไหนเนาะนี่ นี่ ตรงชินนะตรงชิน นี่ตรงชิน นี่ไม่รู้ไปเทไหนครับ ไปแล้วนี่ดินน่าไม่เอาจากไหนไม่รู้ครับ ตอนนี้เราจะใส่รถกระบะอีกคันนะผมตอนนี้คันสีแดงเต็มแล้วเดี๋ยวอีกคันหนึ่ง นี่ เรียบร้อย มาแล้วโชเฟอร์เดี๋ยวมาฟังเตอร์โบวิวารอนเลยเดี๋ยวตาเป้าตัวรับอยู่
ไปกับรถ
<laughs> ไปกับรถ ไหนลองฟังเสียงนี่มันเดือดเดี๋ยว อ่ะ โอ้ได้ยินนิดนึงแต่ว่า ไปเดี๋ยวรถเดี๋ยวเรามานั่งครับว่าเป็นยังไง เทอร์โบด้วยครับ โอ้ย โอ้ย <laughs> โอ้สุดยอด กับเราต่างนุ่งก็ได้นี่ โอ้ยเดี๋ยวเราจะกลับรถ ควันดำไหม <laughs> เหล็กเดียวออกตัว ไม่ดำนะ นี่มีวัดบูธเรียบร้อยผม อันนี้อะไรนี่วัดบูธไฟฟ้าจากนี้ ไอ้ตัว
ไม่ไปว่า
อ๋อไม่ใช่อันนี้เข็มไม้ครับผม มาเรียบร้อย โอ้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 มาฟังเล่าครับผม นี่ครับแรงไหมครับตัวนี้กดไลค์เลยนะครับผม นี่ครับ สุดจัดประหลัดบอก เดี๋ยว นี่ครับ เมื่อกี้เป่าโทรศัพท์ครับ แหมดีนะรถสตาร์ทไว้ครับก็เลยเป่าเลย สุดจัดสุดจัดประหลัดบอก ต้องไปวางก้าวข้างหนองไหมเนี่ยว่าเราวางกันเนี่ย เอาตอนต่างนี้ก่อนนะ โอเค เรียบร้อยครับผมเดี๋ยวเราเป่าโทรศัพท์อีกนิดหน่อยครับยังร้อนอยู่นิดหน่อย <laughs> นี่ครับให้ดูความแรงไปเรียบร้อยครับผม เดี๋ยวเดี๋ยวไปดูมุมล่างครับเดี๋ยว เป่าโทรศัพท์หน่อย เครื่องแรงมากครับใช้ได้ แหมดูดิ เป็นไงครับคันนี้ครับนี่วัดบูธ มีวัดบูธแล้วก็จะเป็นเข็มไม้ไฟฟ้า ภายในก็เดิมแบบ นี่เทอร์โบครับคันนี้ใช้ได้เลยครับ เดี๋ยวเราเป่าโทรศัพท์นิดหน่อยครับผม โอเคครับเป่าเรียบร้อยไปมุมมุมล่างครับ เสร็จแล้ว โอเคครับลงล่างครับผมไปดูตอนขึ้นเทรลเลอร์กัน นี่ นี่ กระบะครับ โอ้ยนิสสันบิ๊กเอ็มครับโอ้โหควันดำครับยอดรถบรรทุกครับนี่ครับปลายท่ออยู่ตรงนี้ครับฝั่งนี่ปลายท่ออยู่นี่ครับ แต่ก่อนนี้ท่อลั่นนะตอนนี้แปลงเป็นเทอร์โบแล้วนี่ท่ออยู่นี่ครับ นี่เทอร์โบด้วยครับทำใหม่แล้ว เดี๋ยวดูคอนขึ้นเรื่อยๆครับ นี่สติ๊กเกอร์ครับมันอยู่ที่ใจไม่ใช่เทอร์โบงอ เมียสั่งพอ เดี๋ยวไม่พอเด็กนี่คำคมครับ น่าจะเรื่องจริงเลยครับนี่ นี่เดี๋ยวดูเทรลเลอร์ขึ้นเทรลเลอร์กันดีกว่าเลยครับผม มาแล้วขึ้นมาแล้ว เสร็จแล้วผมเอากลับบ้านนะผม โอ้โหสุดยอด ขึ้นไปแล้ว ขึ้นไปแล้ว คันนี้เป็นนีโน่สมอเงินนะผมสมอเงิน เทอร์โบ แน่ เรียบร้อย อ่า แก้วสวย ใช้ได้ครับ อ่า เก็บขาเทรลเลอร์ครับผมพับขา เรียบร้อย เดี๋ยวเรารอ เป็นการว่าเสร็จแล้ว <laughs> สุดยอด นี่ครับ เรียบร้อยเราก็ใส่โซ่ครับ กันร่วง ไปครับเดี๋ยวลองฟังเสียงเทอร์โบครับผม modify ใหม่ครับคันนี้แต่ก่อนท่อลั่นนะ โอ้เสียงเร้าใจมากครับ สุดยอด แม่เทอร์โบนะทุกคนเอาละครับผมเสร็จแล้วขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ ดังดีมากครับผม
ตอบแชทบ่อยแน่นาบอกคือแม่ก็อย่าสิวิ่งหลายเน็ตหมดหรือบ่สบายแบตเสื่อมหรือ Wi-Fi มีปัญหา คืออ้ายบ่รอคือจังนะเด็กปฏิเสธ